สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่อง
น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีจากสมุนไพร
เย้ ดิฉันนางสาวนัญชยาเสาแก้วเลขที่ 24ม6/5 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปริชมนเลขที่ 27 ห้องม.6/5 ค่ะ
ดิฉันนางสาวฐานิตาปีชาเลขที่ 79 ห้องม.6/5 ค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ บทที่ 1 บทนำ ที่มาและความสำคัญ ภายในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ห้องเรียนส่วนใหญ่มักจะเป็นกระดานไวท์บอร์ด โดยกระดานไวท์บอร์ดมักจะเขียนคู่กับปากกาเคมีที่สามารถลบได้ แต่เนื่องจากว่าอาจจะมีคุณครูบางท่านเขียนกระดานไวท์บอร์ดแล้วทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถลบกระดานสะอาดได้เท่าที่ควร พวกเราจึงคิดน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีจากสมุนไพรเพื่อช่วยให้โรงเรียนในปัจจุบันผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีส่วนใหญ่ มักจะมีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคนเราค่ะ เช่น บิวทิลเซลโลโซน และแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 ส่วนภายในปากกานะคะ ก็จะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายเหมือนกัน โดยมีอยู่ 2 ชนิดค่ะ คือไซลินและโทลูอินค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลพบว่าในประเทศไทยมีสมุนไพรมากมายหลากหลายชนิดที่สามารถนำมาทำเป็นน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีได้ เช่น อัญชัน มะกรูด และข่า มะกรูดมีฤทธิ์เป็นกรด เมื่อนำมาทำเป็นน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมี จะทำให้เราเนี่ยสามารถลบคราบปากกาได้สะอาดหมดจด อัญชันสามารถทำให้กระดานของเรามีความเงามากขึ้น และข่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย หากเรานำสมุนไพรเหล่านี้มาผสมกัน ประสิทธิภาพของน้ำยาขจัดคราบที่ทำจากสมุนไพรก็เทียบได้เท่ากับประสิทธิภาพของน้ำยาขจัดคราบจากสารเคมีตามท้องตลาดได้เลยค่ะ ปัญหาการทดลอง กระดานไวท์บอร์ดที่โรงเรียนมีคราบปากกาติดอยู่ ซึ่งพวกเราก็ได้นำผ้าชุบน้ำไปเช็ดคราบปากกาไวท์บอร์ดเหล่านั้น แต่ว่าคราบปากกาเหล่านั้นก็ไม่ออก จึงค้นพบว่ามีผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่ทำจากปากกาเคมีอยู่ แต่พวกเราก็กลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเราและก็เพื่อนๆของเราค่ะ เราจึงคิดน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่ทำจากสมุนไพรอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ค่ะ วิธีการแก้ปัญหา ผลิตน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีจากสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่ทำจากสารเคมีตามท้องตลาดค่ะ สมมุติฐาน น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่มีส่วนผสมของมะกรูด ข่า และอัญชัน สามารถขจัดคราบปากกาเคมีได้ค่ะ ข้อมูลสนับสนุนสมมุติฐาน ภายในดอกอัญชันมีสารชนิดหนึ่งชื่อว่าแอนโทไซยานิน เป็นสารที่ไม่มีขั้ว โดยสามารถละลายได้ในปากกาเคมีที่มีสารเคมีอยู่ 2 ชนิดก็คือ ไซลีนและโทลูอิน โดยไซลีนและโทลูอินเนี่ยก็เป็นสารที่ไม่มีขั้วเหมือนกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสารภายในดอกอัญชันสามารถขจัดคราบปากกาเคมีได้ค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาสมุนไพรที่สามารถนำมาทำเป็นน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีได้ 2. เพื่อศึกษากระบวนการทำน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมี 3. เพื่อฝึกกระบวนการแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ 4. เพื่อฝึกการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ตัวแปร ต้น น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่มีส่วนผสมของอัญชัน มะกรูด และข่า ตัวแปรตาม การขจัดคราบปากกาเคมีบนกระดานไวท์บอร์ด ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำ ปริมาณเบกกิ้งโซดา และภาชนะที่บรรจุค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่ทำจากสมุนไพร สามารถนำมาใช้ในการขจัดคราบปากกาเคมีบนกระดานไวท์บอร์ดได้ และยังสามารถใช้ทดแทนกับน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่ทำจากสารเคมีอีกด้วย ทั้งยังไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้ค่ะ บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้อง
บทที่ 3 นะคะ วัสดุอุปกรณ์และวิธีทำการทดลองค่ะ 1 วิธีการดำเนินงานโครงงานนะคะ คือ 1 นะคะ เราจะมีการประชุมการศึกษาภายในกลุ่มนะคะ เพื่อเลือกหัวข้อที่เราสนใจค่ะ 2 นะคะ เราจะมีการนำเสนอผลงานต่อหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยต่อครูที่ปรึกษาโครงงานค่ะ 3 นะคะ เราจะมีการวางแผนในการทำโครงงานค่ะ 4 เราจะมีการนำเสนอผลงาน แล้วก็ 5 จะมีการประเมินผลงานในการจัดทำโครงงานค่ะ วิธีการสืบค้นข้อมูลหรือว่าวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ คือ 1 เราจะศึกษาจาก www.google.com ค่ะ 2 เราจะสอบถามจากผู้ที่มีความรู้หรือว่าสืบค้นจากห้องสมุดก็ได้ค่ะ 3 เราจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมะกรูดและน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีค่ะ 3 นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการ ทำน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีนะคะ โดยเราจะใช้ดอกอัญชัน 400 กรัมค่ะ แล้วก็จะใช้ข่าเนี่ยยาวประมาณ 4-5 นิ้ว มะกรูด 6-7 ผล เบกกิ้งโซดา1/4ถ้วยตวงนะคะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ในการเพิ่มเติม เราจะใช้เครื่องปั่น มีด แล้วก็ภาชนะบรรจุภัณฑ์1ขวดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือวิธีทำการทดลองค่ะ คือ 1 เราจะปอกเปลือกข่าและมะกรูด โดยเราจะนำข่าที่เราได้เนี่ยนำไปปั่นใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดค่ะ เมื่อเราได้ข่าเสร็จเราจะนำข่ามากรองอีกที เพื่อเราจะเอาน้ำข่าเนี่ยนำไปใช้ค่ะ 3 นะคะ เมื่อเรา 3 นะคะ เราจะตั้งหม้อสแตนเลสโดยเราจะใส่น้ำสะอาด1แก้ว แล้วก็ดอกอัญชัน เราจะต้มจนกว่าจะได้สีน้ำเงินเข้มนะคะ 4 นะคะ เราจะนำดอกอัญชันเนี่ยออกจากหม้อโดยเราจะใส่น้ำข่ามะกรูดแล้วก็เปลือกมะกรูดลงไปแทนค่ะ และเราจะกวนให้มันเข้ากันค่ะ 6 นะคะ เมื่อหม้อค่อยๆเย็นลง เราจะต้องหรี่ไฟให้มันอ่อนลงนะคะ และเราจะใส่ผงเบกกิ้งโซดาไปทีละนิดให้มันละลายค่ะ แล้วก็ 6 นะคะ เมื่อหม้อค่อยๆเย็นลงเราจึงค่อยๆเทน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่เราทำได้นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะบรรจุภัณฑ์ได้เลยค่ะ หาประสิทธิภาพในการทำความสะอาดระหว่างน้ำยาขจัดคราบที่เราทำขึ้นเองและน้ำยาขจัดคราบตามท้องตลาดค่ะ 1. นำกระดานที่มีการเขียนทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 3 วันมาทำความสะอาดด้วยน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีที่เราทำขึ้นเองค่ะ สังเกตและบันทึกผลค่ะ 2. นำกระดานที่มีการเขียนทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 3 วัน มาทำความสะอาดด้วยน้ำยาปากกาเคมีตามท้องตลาด 3 ครับ3นะคะ เปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างน้ำยาขจัดคราบทั้งสองชนิดค่ะ
บทที่ 4 ผลการทดลอง หาประสิทธิภาพในการทำความสะอาดของน้ำยากระจัดคราบปากกาเคมี พบว่า กระดานไวท์บอร์ดที่ทำความสะอาดกับน้ำยากระจัดคราบปากกาเคมี จากสมุนไพรทำความสะอาดได้ดี และทำให้กระดาน มีความมันเงา ส่วนกระดานไวท์บอร์ด ที่ขายตามท้องตลาด เมื่อนำมาทำความสะอาดแล้ว พบว่ายังหลงเหลือปากกาเคมีไว้อยู่ และกระดานไม่มันเงาค่ะ บทที่ 5 ผลการดำเนินงานโครงงาน ผลการดำเนินงานโครงงานนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้คือ เพื่อศึกษาหาสมุนไพรที่สามารถขจัดคราบปากกาเคมีได้ เพื่อศึกษาวิธีทำน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมี เพื่อ ศึกษา กระบวนการการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ และเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงงานชิ้นนี้มีประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากน้ำยาขจัดคราบปากกาเคมีทำจากสมุนไพร จึงไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการทำโครงงาน ปัญหาคือ น้ำยาขจัดคราบปากกาเคมี ไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน จึงต้องมีการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บ เพื่อให้ไม่เกิดเชื้อรา ข้อเสนอแนะค่ะ 1. สมุนไพรที่เรานำมาใช้ สามารถเพิ่มเติมสมุนไพรชนิดอื่นเข้าไปด้วยได้อย่างเช่นมะนาวค่ะ 2. ควรรณรงค์ให้ผู้คนหันมาสนใจผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรมากขึ้น เนื่องจากไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานค่ะ
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Do that. Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that. Stop, drop, and roll. Do that. Do it.
เพื่อเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ